ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอ.ก้อนสอนเลข วันที่ 27 มกราคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 15 18 19 20 27 และ 29 เม็ดเดียว 12 ชุด 3 ตัว 012 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ.ก้อนสอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ